โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม ช่องเอ็มขี้ราดน่องคือวันนี้เราก็ให้ห่างกันไปนานกลับมาอีกกลับมาแล้วนะกลับมาเช่นเคยก็ทำคลิปปกติทุกอาทิตย์แล้วเพราะว่าผมไม่ว่างผมไม่ว่างผมขายของผมทำคาร์บอนด้วยนะแล้วก็มากับ
Okay.
น้องใหม่ผม นิวฟอซ่าสามห้าศูนย์เป็นไงโคตรเท่อะ
Wow.
นั่นแหละก็คือว่าเรากลับมาเราเก็บตังค์เอาคันนี้มานะเพราะว่าเราอยากได้เราอยากเอาไปไปวิ่งทริปไกลๆอ่ะแบบ ขี่ไปสักประเทศนอกมาเนี้ยเออเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นก็ว่ากันไปนะอยากได้เออคือว่านี่อันนี้ตัวรถซิงค์อืมทำอะไรยืดเลยรถซิงค์สามห้าศูนย์นะ เออคือว่าเราก็นี่ตัวท็อป รถซิงค์มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรบลูทูธเหรอ
ระบบบลูทูธ
ระบบบลูทูธรับสายแล้วก็ฟังเพลงแต่เราไม่รู้ว่าเชื่อมต่อยังไงเราไม่เคยเชื่อมต่อนะแล้วลำโพงก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่เคยเห็นเออได้มาก็สามเดือนแล้วสามเดือนก็ตีเดือนแล้วนี่เข้าเดือนที่สี่ สีก็สีเทาแลมโบกินนี่นะสีเทาแลมโบกินนี่อ่า โลโก้ทองสามห้าศูนย์ ตัวท็อป
Okay.
ของแท้ <laughs> แล้วก็ แม็กสีทองนะทุกคนตัวท็อปแม็กสีทองอืมแม็กจะสีทอง แล้วก็ไฟท้ายมันจะมีขีดสองขีดเพิ่มมานะทุกคน ไฟท้ายอ่าตัวท็อปมันก็จะประมาณนี้แหละ อืมได้มาดูชุดหน้ามั่ง มาเป็นไงชุดหน้าซิ่งของเอ็มคิดแล้วน้อง มาดูกันว่าเป็นยังไงก็ อันนี้ชิวสไลด์นะเดี๋ยวเราสไลด์ดูสไลด์ ชิวสไลด์ชิวนี่ก็ ชิวสี <laughs> สีอะไรวะ สี
สีใส
เออสีใสนึกไม่ออกมันตื่นเต้นเด็ด สีใสนะทุกคนก็ ไอ้นี่เหล็กขายึดกระจก ชิวไอ้ขายึดชิวสไลด์ น็อต น็อตอาร์ตอะไรแต่งนะทุกคนอาร์ตอะไรแต่ง
น็อต
น็อตนะขม น็อตเลด นะขม แล้วก็คาร์บอนนี่ก็เอ็มขี้ราดน่อง นี่มาดูงานก็จะประมาณนี้ งานผมทำเองนะใครสนใจก็ ทักแชทมาได้เลยงานไม่เคยเนียนหรอกแต่ก็พอทำได้ครับ อืมชุดหน้าชุดหน้าซิ่ง เป็นไงรอไหม โธ่ชุดนี้ก็หลายบาทอยู่เราลืมไปแล้วนะเดี๋ยวเราสไลด์ให้ดูเป็นไง ดูนะทุกคน ติดน็อตหน่อยอ่าแรปชาด อ่าเรามาดู โคมไฟหน้า โคมไฟหน้านี่ก็ ไม่ได้ไฟไฟเลี้ยวในโคมนะยังนอกโคมอยู่มีแต่ไฟละท้ายไฟไฟเลี้ยวหลังก็มีแต่ไฟหน้าไม่มีเพราะว่าเรายังไม่ไปทำนะก็รอขายของทำคาร์บอนก่อนเดี๋ยวตังค์มาค่อยทำเพราะว่าหมดหลายบาทแล้วคันเนี้ย ก็สีเทาแลมโบผมจะ ตั้งไว้ว่าผมจะเอาไฟในโคมสีม่วง ชอบสีม่วง มารีวิวรีวิวอะไรอีกอะ จะส่ง ดูอยู่ไกลๆก่อนจะส่ง ก็โหลดหน้า สองนิ้วนะคนสองนิ้วก็ส่งจะประมาณนี้สองนิ้ว สองนิ้วเดี๋ยวแป๊บกระโดดไปกระโดดมาสองนิ้วนะ ก็ สองนิ้วก็โหลดมา ฟรีทุกคนฟรีทำพี่เคยทำให้ฟรีก็เข้าใจดีนะทำให้ฟรีเราก็ลองเข้าไปโหลดที่ร้านก็ประมาณพันห้าพันหกก็ได้อยู่ก็ขอบคุณเขาเขาจัดส่งให้ฟรีนะไม่รู้ชุดข้างๆมั่งชุดข้างนี่ติ๊กเกอร์เออติ๊กเกอร์ลืม ติ๊กเกอร์อะใครอยากได้เม้นหมาเดี๋ยวแจกครับลองถ้าใครไม่อยากได้ผมก็อยากให้ครับเพราะว่าผมหน้าด้านให้ผมไม่ได้ซีเรียสผมอยากแจกอยากให้ทุกคนติดอะเออ ก็ไม่มีอะไรอะไรอะก็หลังนี่ก็ เดิมๆอยู่นะทุกคนก็ โช้คนี่ก็ แก๊สซีด แก๊สซีด ความสูงสามแปดศูนย์นะทุกคนความสูงอะเออแก๊สแก๊สซี่นะก็นึบดีนะทุกคนใช้งานดีอยู่ เดี๋ยวผมกดกดท้ายดู โอ้ยหนึบจัดแวบจัดนี่ก็ ครับคุยหลังก็ป่านนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรก็แค่มีติ๊กเกอร์นิดหน่อยนะประดับให้มันสง่าแล้วก็เบาะ เบาะทุกคน เบาะก็ของอะไร เพลินละของเพลิน ก็ราคาก็หลายพันอยู่นะทุกคนก็เริ่มคักแล้วเดี๋ยวต้องไปซัก มันแทบไม่มีอะไรเพราะว่าอะไรแต่งมันไม่เคยมีนะแต่เราจะส่งก็ ลองไปดูไกลๆก่อนดูดูส่งไกลๆก่อนว่ามันรอไหม ทุกคนคิดว่ารอไหมรอก็เม้นหมานะเดี๋ยวเราแจกสติ๊กเกอร์ เราไม่เม้นก็ไม่ให้ไม่แจกไม่ให้ด้วยเออนั่นแหละตามนั้นก็ผมรีวิวแบบบ้านๆใครใครฟังก็ฟังไม่ฟังก็ต้องฟังเพราะผมบังคับ เนี่ยมาดูฝั่งนี้มั่งเดี๋ยวเรานั่นแหละเดี๋ยวขยับ มาครับทุกคนก็มาดูฝั่งนี้กันมั่งนะว่าเราเปลี่ยนอะไรกันมั่งนะแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนอย่างเดิมๆอยู่ทุกคน มาดูดูทรงฝั่งนี้ดิว่ามันเท่ไหม ดูทรงก่อน อ่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าผมยังไม่มีงบประมาณที่จะไปทำนะเพราะว่าผมดูท่อ เอส ซี ไปลุงก็สองหมื่นสามก็ราคาซื้อร้อยห้าได้ขันหนึ่งมันแรงนะทุกคนก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เดี๋ยวโจร ตอนนี้ก็จนอยู่แล้วเดี๋ยวก็จนยิงไปใหญ่ลองก็แต่งกันเนี้ยเออก็เดี๋ยวผมจะไปไล่ข้างไล่ข้างแล้วก็เปลี่ยนท่อนะ ถอดกองออกก็ทำทรงซิ่งเลยทำทรงแบบเด็กแว้นอ่ะอืม มันไม่มีอะไรจะบอกเพราะว่ามันไม่มีอะไรแต่งไงอย่างเดิมๆอยู่ก็จะประมาณนี้แหละก็ รถคันนี้ผมจะส่งมา ที่ อูอนงช่างมอสนะทุกคนช่างมอสเพชรบุรีก็ อูละหลง
ณ
นาหลง
รงค์
นาหลงใช่ไหม เออนั่นแหละอูละหลง ละหลง
ละนงเอ้ยณรงค์
ละหลง ละหลงละหลงละหลาย ณรงค์ช่างมอสเออพี่เคยเราเรายังรู้มันเลยว่าชื่ออะไร นั่นแหละก็จะส่งที่เขาเขาทำได้ทุกอย่างนะรถเครื่องรถยนต์เขาทำได้หมด แล้วแต่ศรัทธาใครชอบไหนทำนั่นไม่ไม่บังคับใครก็คันนี้จะส่งเลยช่างมอสก็ผมจัดฟรีนะเพราะผม นั่นแหละจัดฟรีก็ ส่งกันมานี้รถหน้าสองนิ้วรถข้างหลังโชคใส่สามแปดศูนย์นะทุกคน อืม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราอัพอะไรให้ดูอีกทีเดี๋ยวเรามีอะไรเดี๋ยวเราอัพให้ดูทำคลิปเรื่อยๆให้ทุกคนดูใครชอบตรงนี้ก็เม้นมาเยอะๆนะใครเม้นเดี๋ยวผมให้ติ๊กเกอร์ส่งไปผมทำมาสิบแผ่นตอนนี้เหลือแผ่นเดียว <laughs> เหลือแผ่นเดียวก็จบโอ้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันที่สามโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็ม ขี้ราดน่องสำหรับวันนี้ ไปก่อนครับสวัสดีครับ
Hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it, bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop it down low. Let me see you work it out like a stripper on a pole. Your body looking amazing when you're dancing like that. Girl, get up on the stage and go on and do your thing. Sexy, beautiful lady, won't you bring it right back? Go ahead, pull up one eighty, you're my boom.